ในคลิปนี้นะครับทุกคนผมจะมา อ่า ตกแต่งพื้นที่แถวบ้านผมนะครับทุกคน นี่ครับดูแถวบ้านผมนะฮะ มันดูแบบโล่งมากแล้วครับแต่ผมแบบเคลียร์พื้นที่ไปเยอะนะ เดี๋ยวจะให้ดูรอบๆนะทุกคน นี่ครับเห็นมันโล่งนะฮะ แต่ว่ามัน มันไม่มีอะไรเลยนะครับ มันโล่งครับแต่มันไม่มีอะไรเลย ผมเล่นไปถึงวันที่สามร้อยห้าสิบแล้วนะฮะ ผมคิดว่าผมจะมาตกแต่งเพิ่มนะครับทุกคน โอเคครับ อย่างแรกนะฮะ ผมคิดว่าผมจะทำรั้วนะครับ ผมจะทำรั้วล้อม ล้อม อ่า ไอ้พวกแม่น้ำไว้นะฮะ แป๊บนึงนะครับทุกคน เอาหินก่อน โอ้โห ของเต็มตัวครับ ของเต็มตัว ต้องทิ้งของก่อนนะฮะ โอ้โห ของเยอะมาก เราต้องทิ้งขยะนะครับ ผมจำได้ว่าที่แกะสลักหินมันอยู่บ้านหลังนี้ โอเคครับ ไม่ ไม่เจ็บครับ แค่นี้ไม่เจ็บ มันน่าจะใช้เยอะนิดนึงนะครับทุกคน น่าจะไม่นิดนึง น่าจะเยอะมาก โอเคครับ ผมจะเริ่มวางจากตรงนี้เลยแล้วกัน ไม่ครับ ผมไม่วางจากตรงนี้หรอก ผมพูดเล่น ไม่ครับ ผมพูดจริง โอเคครับ ผมจะวางจากตรงนี้ ผมจะวางไปแบบนี้นะฮะ อ่า ก็มีไฟตรงนี้นะครับทุกคน ผมก็ทุบออกนะฮะ ผมคิดว่าผมจะทำอ้อมไปถึงนู่นเลยนะ ไม่รู้ว่าหินจะพอหรือเปล่า น่าจะพอนะครับ ผมขุดไปเยอะมากๆ โอเคครับ ผมจะวางถึงแค่ตรงนี้ก็พอแล้วนะครับทุกคน ผมวางถึงแค่ตรงนี้แหละ โอเค ส่วนพื้นที่ตรงนี้ ผมคิดว่าผมจะทำคอกม้านะฮะ ผมจะ ผมจะไปเอาไม้ก่อนนะครับทุกคน เดี๋ยวเราจะเริ่มวางโครงเลยแล้วกันนะฮะ สร้างสักประมาณตรงนี้แล้วกันนะฮะทุกคน ตรงนี้นะฮะ จะสร้างเป็นสักประมาณเจ็ดบล็อก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด โอเคครับ เจ็ดบล็อก หลังคาน่าจะสูงสักประมาณห้าบล็อกนะฮะ ต่อขึ้นกันน่าจะสูงประมาณนี้นะฮะ ต่อไปครับแกะสลัก โอเคครับแบบนี้นะฮะ ต่อไปเราก็ต่อลงแบบนี้ โอเคแบบนี้นะฮะ อันนี้ผมสร้างมั่วๆ ไม่มีสูตรอะไรนะฮะ โอ้ วางผิดครับ วางผิด โอเค เราก็จะได้แบบนี้นะครับทุกคน ต่อไปเราก็แกะสลักเฉพาะตรงนี้นะฮะ แกะ ไอ้เขาไม่ได้เรียกว่าแกะสลักครับ เขาเรียกว่าปอกเปลือกไม้นะฮะ ผมพูดผิดนิดนึงขอโทษด้วย โอเค เราก็ได้มาประมาณนี้นะครับ พื้นตรงนี้ จะให้มันเป็นหญ้าเหมือนเดิมนั่นแหละ เดี๋ยวเรามาต่อกันข้างหลังเลยนะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงข้างหลังผมคิดว่า ผมจะทำแบบนี้นะฮะ แล้วก็จะมีที่ให้ม้าออกมาดูตรงนี้นะดูให้ม้าออกมาเดินเล่นนะฮะ บริเวณตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นริมแม่น้ำนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นที่ให้ม้ามาเดินเล่นเล็กๆน้อยๆนะฮะ เราก็จะเก็บดอกไม้ตรงนี้ไปนะฮะ โอเคครับ เราก็ได้แบบนี้นะฮะ อันนี้ก็ไว้สามบล็อกก็พอนะฮะ วางแบบนี้ น่าจะได้นะฮะ น่าจะดูดีอยู่นะฮะ เอ่อ พื้นที่ตรงนี้นะครับ ผมคิดว่าผมจะใช้เป็น สแลบดีไหมไม่รู้ ไม่รู้นะครับ ผมคิดว่าผมจะใช้สแลบนะฮะ แต่ถ้าตามความคิดผม ผมคิดว่ามันน่าจะไม่สวยนะครับทุกคน อ่า ผมวางแบบนี้ดีกว่านะฮะ โอเคครับ เดี๋ยวผมไปเอาอันนั้นแป๊บ ผมจะไปเอาบันไดนะครับ ไปคราฟบันได ไม่ใช่บันไดแบบที่มันเป็นแบบบันไดลิงนะครับ เป็นบันไดแบบ อ่า บันได ก็บันไดแหละครับ บันไดแบบนี้ฮะ เนี่ยๆ บันไดแบบนี้ฮะ แล้วที่แกะสลักหินมันอยู่นี่ฮะ มันไม่ได้อยู่นี่ นี่ครับ มันอยู่นี่ฮะ เนี่ยครับ จับยัดใส่เครื่องเลยฮะ โอเคครับ ผมก็ได้มาประมาณนี้นะฮะ เอ้ย เดี๋ยวตัวนี้เป็นมืดหรือเปล่า มืดแค่นั้นช่างมันครับ มืดแค่นั้นช่างมัน อุ้ย ตกใจหมดครับ ตกใจหมด ผมนอนก่อน นอนก่อน ต้องนอนอย่างด่วนๆนะครับ นี่ครับ phantom phantom โดนไฟเผานะครับ phantom โดนแสงอาทิตย์ ทนแสงอาทิตย์ไม่ไหวนะครับ เหลี่ยมตาเกินฮะ มันเหลี่ยมตา เหลี่ยมตาแหงเกิน อ่า เราก็ได้แบบนี้แล้วนะฮะ โอเคครับ ต่อไป จะมาวางตรงนี้ต่อนะฮะ ข้างบนตรงนี้เราก็ต้องวางด้วยนะฮะ เอ้ย เดี๋ยวผมคิดว่ามันไม่คือนะครับ มันไม่คืออย่างแรง ผมต้องเอามาวางอีกตรงข้างหลัง ตรงนี้นะฮะ โอเคครับ แบบนี้คือละ โอเค อ่า ตรงนี้นะฮะ จะทำเป็นรูไว้นะทุกคน แป๊บนึงครับ ทำบันไดไม้แป๊บนึง ทำโต๊ะคราฟก่อน โอเคครับ ทำบันไดไม้นะฮะ บันไดไม้ไม่ใช่บันไดลิงนะครับ นี่ครับ บันไดอันนี้ โอเคครับ ให้มันได้ประมาณแปดอันนะฮะ เราจะมาวางตรงนี้นะครับทุกคน นี่ครับ มันก็จะได้แบบนี้นะฮะ สแลบมาวางตรงนี้นะฮะ นี่นี่ตรงนี้ครับ ตรงนี้ ไปดูข้างนอกซิมันคือไหม อ่า ได้อยู่ครับ เอากรงเหล็กมาฮะ เอาลูกกรงมา โอเคครับ ได้แบบนี้ ได้อยู่แหละ น่าจะได้อยู่นะฮะ หรือแบบนี้ดี ไม่เอาดีกว่า แบบนี้แหละ นี่ครับ แบบนี้เลยฮะ โอเคครับ ต่อไปเราวางตรงนี้ด้วยนะฮะ เฮ้ย แบบนี้ แบบนี้สวยนะครับ ผมว่าสวย ลองใส่ตรงนี้สิ โอเคครับ ดูดีขึ้นเยอะเลย โอ้โห บินวนนะครับ เอ้ย ไม่ใช่ครับ บิน บินเลย บินเลย โอ้โห ทุกคนครับ ไม้หมด เอ้ย ไม่ใช่ครับ หินหมด ผมเตรียมหินไปเยอะอยู่นะ โอเคครับ ไม่เยอะแล้ว กล่องนั้นผมอยู่ไหนครับนึงนะครับผม ผมบินไปดูก่อนว่าไอ้กล่องม่วงๆผมอยู่ไหน ผมบินไปดูแป๊บหนึ่งนะฮะ โห โกเลม โกเลมมาเกิดข้างนอกนะ อันนี้ก็ Enderman มันเอามาวางไว้นะ โกเลมเกิดข้างนอกครับทุกคน ผมวางไว้ไหนนี่ ข้างล่างหรือเปล่า ไม่มีนะ บินขึ้นไปดีกว่า ตรงนี้ไงครับ นี่ครับหินที่เผาไว้กระจกนะฮะ เฮ้ยเดี๋ยวนะครับ หินผมก็มีอยู่นะฮะ หินมีอยู่ จำได้ว่ามีหินอยู่นะฮะ ขึ้นไปดูข้างบนก่อน อย่าลืมนะครับ ห้องเก็บของผมมีทุกอย่าง เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แป๊บนึงนะครับทุกคน ไม่ครับ มันไม่เหลือแล้ว นี้ภูเขา ภูเขาตรงนี้ผมได้ลบมันออกจากแผนที่แล้วเรียบร้อยนะฮะ ภูเขาตรงนี้ผมลบออกจากแผนที่เรียบร้อยนะทุกคน มันเหลือแค่ความทรงจำครับ เจ็บนิดหน่อยครับ แปดอันก็น่าจะพอนะฮะ อ่า เจ็บนิดหน่อยครับ ไม่ได้เจ็บเยอะ โอ้ ผมต้องขึ้นข้างหลังครับทุกคน ขาดอีกบล็อกเดียวครับ ไม่เป็นไรครับ ผมมีสูตร อ่า นี่ครับ ดูดีแล้วฮะ ดูดีแล้ว เออ ไม่เท่ากัน ไม่เป็นไรครับ เป็นศิลปะ เป็นศิลปะชั้นโบแดง ต่อไปอย่าลืม ความสว่างครับ อย่าลืมความสว่าง แป๊บนึงนะครับ เอาเหล็กก่อน เหล็กผมมีเยอะนะครับ จากฟาร์ม ที่ทุกคนเห็นว่าแบบ อ่า วันผมเพิ่มขึ้นจาก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ วัน ในคลิปก่อนนะครับ ตอนนี้ผม วันที่ในคลิปนี้ สามร้อยห้าสิบเก้า วันแล้วนะทุกคน เออ ที่ผมวันเพิ่มไปไวขนาดนี้ เพราะว่าผม เอ เอฟ เค ข้าม ข้ามคืนไปนะ ผม เอ เอฟ เค ประมาณ สี่ห้า วันแล้วนะฮะ ผม เอ เอฟ ไอคลิป คลิป อี พี หก นะครับ เออ คลิปนั้นแหละ พอดีคลิปนั้นเนี่ย ผม ผมอัดไว้นานแล้วนะ แต่ผมเพิ่งเอามาลงอันนี้ คลิปมันหมดนะ ผมก็เลยแบบ ผมก็เลยแบบ อ่า อัดใหม่นะ ว่าคลิปมันหมดสต็อกแล้วนะฮะ มาอัดใหม่นะครับทุกคน อันนี้ผมเล่นผ่านไปได้ประมาณห้าวันแล้วนะฮะ แต่ อี พี ที่หกอะผมเล่นผ่านไปหลายวันละ โอเคครับ ติดตรงไหนดี ตรงนี้แล้วกันนะฮะ กับตรงนี้ โอเคครับ ให้แสงสว่าง ตรงนี้ด้วย แล้วก็ตรงนี้ โอเค ต่อไปครับ อย่าลืมม้านะฮะ มีเสือกไหม ไม่มีเสือกนะครับ เอ้ย เดี๋ยวเก็บเกี่ยวผลผลิตก่อน เก็บเกี่ยวผลผลิตก่อนครับทุกคน คิดว่า ต้องทำฟาร์มข้าวอัตโนมัติแล้วฮะ ผมขี้เกียจปลูกผักเองครับทุกคน มันเสียเวลาครับ โอเคครับ ต่อไปที่ผมจะทำนะครับ ก็คือ อ่า ลงซื้อของชาวบ้านนะครับ หรือว่า Marketplace นะครับ ที่ทุกคนรู้จักกันนะครับ ผมจะสร้างห้องที่เอาไว้แลกของชาวบ้านโดยเฉพาะนะครับทุกคน ผมจะสร้างตรงนี้นะฮะ ผมจะสร้างแบบกว้างๆ เอ้ย ไม่ครับ ผมสร้างตรงนี้ดีกว่า นี่ครับ จะสร้างตรงนี้นะฮะ ผมจะสร้างให้มันแบบ ตรงนี้จะหันหน้ามาทางนี้นะ ทางเข้า เฮ้ย เดี๋ยวแป๊บนึง วาง วางบล็อกผิด ประมาณตรงนี้แล้วกันนะฮะ สร้างให้มันสูง ห้าบล็อกนะครับ โอเคครับ แล้วก็สร้างกว้างเท่าไหร่ก็ได้ เราเล่นครับ ผมจะทำแบบนี้ก่อน เอาพั่วมา เอาพั่วมา โอเค ตาม ตามที่ผมคิดไว้นะครับ ที่ผมจินตนาการไว้ ผมก็จะสร้างให้มันมีห้องนะครับ ที่เอาไว้ให้ชาวบ้านอยู่โดยเฉพาะนะครับทุกคน โอเคครับ แล้วก็วางแบบนี้นะฮะ โอเค ต่อไปแล้วก็ วางปิดตรงนี้ไว้ก่อนนะฮะ จะสร้างแบบแนวยุคกลางนิดนึงนะฮะทุกคน ส่วนพื้นเนี่ยผมคิดว่าจะเอาเป็นพื้นแบบไหนดีวะ พื้นผมคิดว่าจะเอาเป็นพื้น พื้น พื้นสโตนแล้วกันนะครับ พื้นหินสโตนนะฮะ stone brick ล้อเล่นครับ เอา stone ธรรมดา แต่ผมวางบล็อกไม้ไปแล้ว ผมขี้เกียจเคลียร์ว่ะ รู้สึกเหมือนไม้จะไม่พอหรือเปล่า ผมรู้สึก นะครับว่าไม้มันจะไม่พอ โอเคครับ ต่อไปแล้วก็เคลียร์ เคลียร์หญ้าตรงนี้ออกไปนะฮะ โอเค ต่อไปเราก็มาวางอันนี้ต่อ วางเสานะครับทุกคน เข้ามาปุ๊บก็จะเป็นห้องแบบเอาไว้แบบแยกชาวบ้านเลยนะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องชาวบ้านตัวที่หนึ่ง เราก็จะสร้างพื้นที่สามคูณสามนะครับ ให้มันกับ ให้กับมันอยู่นะฮะ พื้นที่ประมาณนี้นะครับ แป๊บนึง แป๊บนึงนะครับ ผมลืมเลย ผมลืมไปได้ยังไงสิ่งนี้ ผมบอกจะทำพื้นสโตนนะครับ แต่ผมยังไม่มีหิน ทำเป็นเอกลักษณ์ไว้นะ อย่างแรกต้องทำการปูพื้นนะฮะ ทางเดินก็ประมาณสี่บล็อกแล้วกันนะฮะ ทางเดินเข้าสี่บล็อกนะครับ โอเค จะสร้างกี่ห้องดี ประมาณห้าห้องแล้วกันนะ ห้องที่หนึ่ง ห้องที่สอง ห้องที่สาม สี่ แล้วก็ห้าตรงนี้นะ โอเคครับ ห้องนี้ก็จะมี Marketplace นี้จะมีห้าห้องนะฮะ เฮ้ย อันนี้ผมสร้างยื่นออกมาเฉย ไม่ครับ ผมสร้างถูกแล้วครับ ตอนแรกสร้างถูกแล้ว ผมดูผิดนิดนึง หนึ่ง สอง สาม สามบล็อก โอเค สามบล็อกเท่ากันนะฮะ แล้วก็สาม แล้วก็ตรงนี้เราก็จะทำเป็นแบบนี้นะ โอเคครับ ผมก็สร้าง เอ้ย เดี๋ยวนะฮะ ผมสร้างสี่บล็อกไม่ใช่เหรอครับ ทำไมฝั่งนี้มันสาม อ่า ผมคิดว่ามันผิดพลาดทางเทคนิคนิดนึงนะครับทุกคน ผมรู้แล้วจะแก้ยังไง ผมรู้แล้วครับว่าจะแก้ยังไง แป๊บนะฮะ ปูพื้นก่อน อันนี้ที่ขุดซิลท็อตใช่ไหม โอเค อันนี้ที่ขุดซิลท็อตนะฮะ ขุดเอาหินแป๊บหนึ่ง ผมจะเคลียร์พื้นที่ตรงนี้ออกนะ เคลียร์พื้นก่อน เพราะเราจะปูพื้นอยู่นะ โอเคครับ ต่อไป ต่อไปนะครับผมจะ ขุดตรงนี้ออกนะครับทุกคน อ่า เอาอีกแล้วครับ พื้น ของในตัวผมเต็มอีกแล้วนะฮะ ครั้งที่เท่าไหร่แล้วครับ นี่ของในตัวเต็มบ่อยมาก ช่างมันครับ ของในตัวเต็มช่างมัน ทุกคนครับ ผมมีอะไรจะมาให้ดูครับทุกคน ดูนี่นะครับ ดูนี่ ดูครับทุกคน ดูมันเกิดอะไรขึ้นครับเนี่ย ผมเล่นอยู่ดีๆโทรศัพท์ผมก็ดับไปเลย อยู่ดีๆมันก็กลายเป็นแบบนี้ครับ ดูครับ แล้วอยู่ดีๆผมก็ไปเกิดที่จุดเกิดแบบเริ่มเกมของผมนะครับ แบบจุดเกิดแบบจุดเกิดแรกของผมอ่ะ นั่นแหละ แล้วแบบคือของทุกอย่างในตัวผมหายไปหมดไปหมดเลยครับทุกคน แล้วพอผมกลับมาดูนะครับ มันเป็นแบบนี้ครับ ตั้งแต่ส่วนนี้ไปอ่ะ มันหายไปหมดเลยครับทุกคน ตั้งแต่ส่วนนี้ไปเลยนะ มันหายไปหมดเลยครับ ผมก็งงอยู่นะครับ ว่า เอ้า ทำไมเป็นแบบนี้ คือแบบทุกอย่างอ่ะมันหายหมดเลยครับ ตั้งแต่ ส่วนนี้ขึ้นไปอ่ะ เนี่ยครับ แต่ส่วนนี้ขึ้นไปคือมันหายหมดเลยครับ มันเป็นเพราะอะไรครับ ผมก็กลับมาพิกัดเดิมนะทุกคน มันหายหมดเลย แล้วคือมัน ที่ผมสังเกตได้คือมันไม่เหมือนเดิมนะครับ มันไม่เหมือนเดิม ตรงเนี้ยมันเป็นเรียบๆนะครับ แต่ว่าผมจำได้ตอนเนี้ย มันเป็นเนินดินนะครับ ตรงเนี้ยมันเป็นเนินดินสูงนะ แต่ตอนนี้มันเรียบ แล้วตรงนี้ครับ ผมจำได้ ตรงนี้คุณมาดูตรงนี้ นี่ครับ ทุกคนจำได้ไหม ตอนแรกตรงนี้นะ มันเป็นแม่น้ำใช่ไหมครับ อยู่ดีๆมันมีดิน ดินมากั้นตรงนี้เฉยนะครับ ผมก็งงอยู่ทำไมเป็นแบบนี้ นี่ครับ ตรงนี้ก็เป็นแม่น้ำ เดี๋ยวผมจะมีอะไรให้ดูครับ มาดูนี่นะฮะ ทุกคนจำห้อง เอ็น พี ซี ผมได้อยู่ใช่ไหมครับ เป็นห้องแลกของ เดี๋ยวผมจะพาให้ดูนะ ผมจะพามาดู นี่ครับ ไอ้ห้องนี้ยังอยู่นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูข้างล่างมันยังอยู่ดีไหมนะ เดี๋ยวผมพามาดูข้างล่างนะทุกคน นี่ครับ เอ็น พี ซี หาย หายหมดเลย เดี๋ยวเดี๋ยวผมเข้าโหมดครีเอทีฟก่อน ผมเข้าโหมดครีเอทีฟก่อนนะ เอ็น พี ซี หายหมดเลยครับทุกคน ดูครับ เอ็น พี ซี หายหมด ผมว่านี่อาจจะเป็นซีรีส์สุดท้ายที่ผมเล่นนะครับ ผมว่าไม่ไหวละ ไม่ไหวแล้วครับ มันหายไปเยอะเกิน ชุดเกราะในไลท์อะไรทุกอย่างผมหายหมดเลยฮะ เฮ้ย แต่ว่าตรงนี้ยังอยู่นะ ตรงนี้ ตรงนี้ยังอยู่ดีครับ ตรงนี้ยังอยู่ดีนะ ไอ้พวกฟาร์มเหล็กฟาร์มอะไรยังอยู่ดี เดี๋ยวผมไปดูห้องใต้ดินผมก่อนนะ เดี๋ยวดูก่อนว่ามีอะไรแปลกๆไปไหมนะ มันมีแต่อะไรแปลกๆ ไม่รู้เป็นเพราะอะไร หมู่บ้านตรงนี้ อ่า หมู่บ้านยังอยู่ครับ ตรงนี้ยังอยู่ดีนะฮะ แต่ที่มันหายไปคือส่วนนั้นครับ มันหายแบบหายครึ่งไปเลยครับ มันแบบผ่าครึ่งไปเลย นี่ครับ ฟาร์มตรงนี้ก็หายฮะ ฟาร์มตรงนี้ก็ไม่อยู่ครับ มันหายแบบหายครึ่งไปเลยครับ โอ้โห ดูเนี่ยฮะ เนี่ยเนี่ย มันเป็นแบบเนี้ย เซิร์ฟมันเป็นอะไรไม่รู้นะครับ อาจจะเป็น อี พี สุดท้ายแล้วที่ผมเล่น เดี๋ยวมาดูห้องใต้ดินแป๊บ ห้องใต้ดินก็ยังปกตินะครับ ของก็ยังอยู่ปกติ โอ้โห ผมคิดว่า ผมขอจบซีรีส์ไว้เพียงเท่านี้นะครับทุกคนไปละ